สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้นะคะ เราก็จะมาเคลื่อนไหวประกอบจังหวะช้าเร็วหยุดกันนะคะ โดยคุณครูจะมีแทมเบอรีนและเคาะจังหวะแบบนี้ เมื่อคุณครูเคาะจังหวะช้าๆนะคะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าๆ เมื่อคุณครูเคาะจังหวะ เร็วๆแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเร็ว และ คุณครูเคาะจังหวะ2ครั้งแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆหยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆต้องหยุดอยู่กับที่แล้วนะคะ เคลื่อนไหวได้เลยค่ะ เอ๊ะ มีใครยังไม่หยุดไหมคะ โอเค ให้เด็กๆนะคะ พักผ่อนร่างกายโดยนั่งลงนะคะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกันกับคุณครูไข่มุกนะคะ เราก็ยังเรียนรู้อยู่ในเรื่องรับมือภัยธรรมชาตินะคะ เมื่อ 4 วันที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปแล้วบ้างคะจำได้ไหมเอ่ย ก็จะเป็นเรื่องพายุ น้ำท่วม ไฟป่า และแผ่นดินไหวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่อง สึนามิค่ะ และวันนี้นะคะครูไข่มุกก็มีวิดีโอเกี่ยวกับการเกิด สึนามิและวิธีป้องกันตัวเองนะคะ เมื่อเกิด สึนามิค่ะ มาให้เด็กๆรับชมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 ข่าวที่ใหญ่ที่สุดในปีนั้นก็น่าจะเป็นข่าวคลื่นยักษ์สึนามิที่ถล่มชายฝั่งอันดามันของไทย จังหวัดภูเก็ต ระนอง พังงา กระบี่ สตูล ตรัง ที่มีผู้เสียชีวิตและสูญหายมากกว่า 5,000 ราย เฉพาะในประเทศไทย ซึ่งได้รับความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินมากมาย เพราะขณะนั้นพวกเรายังไม่มีความรู้มากนักเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้น วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับสึนามิ ซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อย แต่ถ้าเกิดขึ้นจะสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลทีเดียวค่ะ และก็วิธีเตรียมตัวรับมือกับสึนามิกันค่ะ สึนามิหรือที่รู้จักกันในนามคลื่นยักษ์ที่มากันเป็นขบวน และไม่ใช่คลื่นทะเลแบบปกติ สาเหตุการเกิดมาจาก 3 สาเหตุหลักๆ ค่ะ 1. จากการเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล พอเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลแล้ว จะยกก้อนน้ำให้สูงขึ้น เกิดเป็นคลื่นยักษ์ ซึ่งสึนามิส่วนใหญ่เกิดจากสาเหตุนี้ค่ะ 2. จากการเกิดดินถล่มในทะเล คือที่ลาดชันในทะเลเกิดการถล่ม และมีก้อนน้ำเข้าไปแทนที่จนยกตัวเกิดเป็นคลื่นยักษ์ และ 3. การประทุของภูเขาไฟใต้ทะเล เหมือนกับภูเขาไฟระเบิด จะเกิดการยกตัวของก้อนน้ำเข้าไปแทนที่ช่องว่างที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดเป็นคลื่นยักษ์ การเกิดสึนามิในแต่ละครั้งจะส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาล เมื่อเทียบกับภัยพิบัติประเภทอื่น ๆ โดยจำแนกได้ดังนี้ค่ะ 1. ก่อให้เกิดผู้เสียชีวิตและสูญหายจำนวนมาก 2. ความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น 3. ระบบนิเวศเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะระบบนิเวศทางทะเล และระบบนิเวศชายฝั่ง 4. พื้นที่ทางการเกษตรและประมงได้รับความเสียหาย 5. การดำเนินชีวิตและสุขภาวะของประชาชน เป็นไปด้วยความยากลำบาก บ้านเรือนและทรัพย์สินเกิดความเสียหาย ไม่มีที่อยู่อาศัย เชื้อโรคแพร่กระจาย รวมทั้งความเครียดที่เกิดจากการสูญเสีย และ 6. สูญเสียงบประมาณในการฟื้นฟู ทั้งการฟื้นฟูระบบโครงสร้างพื้นฐาน ตลอดจนการดูแลเยียวยาผู้ประสบภัยจากสึนามิ การเตรียมตัวรับมือก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเมื่อเกิดสึนามิ เราควรเตรียมตัวรับมืออย่างไร การเตรียมความพร้อมและการรับมือแบ่งได้เป็น 3 ระดับดังนี้ค่ะ ระดับ 1 ก่อนเกิดสึนามิ ประชาชนและเจ้าหน้าที่ต้องเตรียมความพร้อมต่อการวางแผน เพื่อรับมือและอพยพประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เช่น การวางแผนเส้นทางการอพยพ รวมถึงสัญญาณเตือนภัยต่างๆ ระดับ 2 ขณะเกิดสึนามิ ประชาชนต้องดำเนินการตามแผนการที่วางไว้อย่างเคร่งครัด โดยอพยพขึ้นสู่ที่สูงให้ห่างจากทะเล ตามทิศทางที่กำหนดจนกว่าจะได้รับการแจ้งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้กลับพื้นที่ได้ ระดับ 3 ภายหลังการเกิดสึนามิ ก่อนเข้าที่พักอาศัย ควรตรวจสอบความปลอดภัยของที่อยู่อาศัยก่อนการเข้าอยู่ค่ะ หัวใจสำคัญก็คือ เราต้องเตรียมพร้อม เรียนรู้และเข้าใจ เพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นที่เป็นกลุ่มเสี่ยงได้ หากเกิดภัยพิบัติค่ะ